มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันอังคารที่ 24 พฤศจิกายน 2563 วันนี้ผมขอเริ่มต้นจากข่าวเรื่องราวของอาชญากรรมก่อนนะครับเรื่องราวของยาเสพติดที่กำลังจะกลับมารุนแรงและก็ดูเหมือนว่าจะ มีการนำเข้าโอ้โหตัวเลขน่ากลัวครับนะฮะมีการยึดได้เป็นรายวันเลยนะครับแล้วก็ที่หนองคายนี้ต้องตะลึงครับเพราะว่าตัวเลขที่ยึดได้นี่เยอะจริงๆครับเยอะมากครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์นะครับยึดได้รายวันคราวนี้ฝั่งโขงด้านหนองคายยึดยาบ้าได้กว่า 8,200,000 เม็ดครับ 8,200,000 เม็ด เยอะที่สุดตั้งแต่หนองคายเคยยึดมาครับ เยอะที่สุดเลยนะครับ โดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์รายงานบอกว่านะครับเมื่อวานนี้ครับ23 พฤศจิกายนนะครับที่วัดศิลาเลขตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายพลตรีบุญศิลป์พาดกลางนะครับผบ.กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีครับ และก็นายณัฐวัฒน์วิริยานภากร วิริยานภาพรนะครับซึ่งก็เป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพลตำรวจตรีกิตติศักดิ์จำรัดประเสริฐนะครับท่านผู้การจังหวัดหนองคายพันตำรวจเอกสมชายสงวนศักดิ์ภักดีผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรเวียงคุก พันตำรวจเอกธนศักดิ์รุ่งโรจน์ดีผู้กำกับตม.หนองคายพันตำรวจเอกนรัชพลเลิศรัชตะประพัฒน์ครับนายด่านศุลกากรพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวครับ การตรวจยึดยาบ้าทั้งหมด21กระสอบครับรวมแล้ว 8,290,000 เม็ดครับมูลค่า อยู่ที่นะฮะ414 ล้านครับ414 ล้าน5แสนบาทนี่คือตัวเลขประมาณการเลยนะครับ โดยทางด้านท่าน พลตรีบุญศิลป์พาดกลางนะครับซึ่งก็เป็นผบ.กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีก็บอกว่านะครับ สถานการณ์ยาเสพติดตามแนวชายแดนยังคงเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิดล่าสุดนี้ได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบนำยาเสพติดเข้ามายังพื้นที่ตำบลเวียงคุกครับขณะที่ตำบลอุตสาห์เตือนไว้ล่วงหน้าว่าเวียงคุกก็ยังไม่กลัวกันนะครับอำเภอเมืองหนองคายจึงสั่งการให้จ่าสิบเอกยุทธนาสุขเกษมผบ.หมวดเคลื่อนที่เร็วที่2ประสานกับหน่วยงานข้างเคียงทำการตรวจสอบจนกระทั่งเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งของวันที่ 22 พฤศจิกายนครับขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังลาดตระเวนอยู่ได้พบเรือหางยาวจากประเทศเพื่อนบ้านว่าแล้วก็เสี่ยงตาดูประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับหนองคายครับ ได้มีเรือหางยาวนี่ ไหลตามน้ำโขงมาครับ แล้วก็มาเทียบจุดจอดเรือที่บ้านนาเหล่าหมู่ 1ตำบลเวียงคุกครับ นะฮะ จากนั้นก็มีชายฉกรรจ์ 7-8 คนครับช่วยกันขนกระสอบ จากเรือนะครับมาวางไว้ที่ริมแม่น้ำโขงริมฝั่งน้ำนี่ครับตอนนี้เป็นริมแม่น้ำโขงครับ เจ้าที่เองก็ได้แสดงตัวตรวจสอบปรากฏว่าแค่นี้เองครับพอหลังจากแสดงตัวทางโน้นยังไม่ได้ชมตัวเลยนะครับพากันรีบกระโดดขึ้นเรือขับเรือหลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ ทางเจ้าที่จึงเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีกระสอบทั้งหมด21กระสอบครับภายในบรรจุยาบ้าห่อกระดาษสีน้ำตาลแน่นหนาครับนะฮะแน่นหนาเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ นี่ครับ ทั้งหมด21กระสอบนะครับ แล้วก็ได้มีการตรวจยึดและก็ตรวจนับทั้งหมด 8,290,000 เม็ดครับคาดว่าจะเตรียมยาบ้าทั้งหมดนี้ลำเลียงเข้าไปในพื้นที่ตอนในของประเทศไทยเราทางเจ้าที่เองก็นำส่งของกลางทั้งหมดให้แก่พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเวียงคุกดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ในขณะที่ท่านรองผู้ว่าเองก็คือณัฐวัฒน์นายณัฐวัฒน์นะครับวิริยานภาพรนะครับรองผู้ว่าจังหวัดหนองคายก็กล่าวเพิ่มเติมบอกว่านะครับ นับเป็นการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในพื้นที่ของจังหวัดหนองคายครับแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่ยังน่าเป็นห่วงดังนั้นจึงขอให้พี่น้องป้องปายนะครับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ตามแนวชายแดนเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาหากพบเห็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับช่วยแจ้งเจ้าที่เข้าตรวจสอบเพื่อเฝ้าระวังป้องกันและก็ปราบปรามยาเสพติดให้น้อยลงครับ นี่ก็เป็นการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะครับเราไปดูภาพการแถลงข่าวนิดหนึ่งครับนี่ฮะ นำทีมโดยทางด้านท่านผบ.กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะครับท่านผู้การจังหวัดผู้กำกับนะครับแล้วก็ตม.ครับ เป็น ยาบ้า 8,290,000 เม็ดมูลค่า 414,500,000 บาทล็อตใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยจับกุมมาครับ และก็มีข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับจะสามารถจับกุมได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะยึดของกลางได้แต่ว่า ผู้ที่ขนนี่ครับส่วนใหญ่นี่คือ รอดนะฮะรอดเป็นเพราะว่าทางท่านเจ้าที่เองกลางคืนนะครับก็มีความเสี่ยงถ้าเผื่อบุกเข้าไปหรือเกิดการปะทะกันนะครับอาจจะสูญเสียกำลังพลได้แต่ว่ายึดของกลางได้แค่นี้ก็สร้างความเสียหายให้แก่คนที่ค้ายาเป็นอย่างมาก และก็มีการลำเลียงและก็โดยเฉพาะอีสานบ้านเราตอนนี้กลายเป็นจุดหนึ่งที่ต้องขนผ่านนะครับเนื่องจากว่าทางด้านภาคเหนือมีการปราบปรามอย่างหนัก ก็เลยต้องมีการขนผ่านทางด้านภาคอีสานครับทางอีสานเหนือแล้วก็อีสานล่างอีสานเหนือนี่ก็หนองคายนะฮะ ก็ไล่มาฮะหนองคายบึงกาฬนครพนมมาถึงมุกดาหารมาถึงอุบลราชธานีเรานะครับอุบลเรานี่ก็เป็นอีสานล่างที่มีการนำเข้าเยอะเหมือนกันลักลอบนะฮะโดยเฉพาะอำเภอเขมราชถ้าเผื่อชานุมานนี่ก็จะมีคือเป็นจุดเป็นจุดอยู่นะฮะเพราะว่าเขาจะมี เขาเรียกว่าด่านโดยธรรมชาติเหมือนกับเป็นคือสามารถข้ามไปมหาสู่ได้โดยธรรมชาติยากต่อการจับกลุ่มครับ และก็การที่จะสามารถจับกลุ่มได้อย่างนี้จะต้องมีสายข่าวที่แม่นครับจึงจะสามารถแจ้งได้ครับ มาอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ครับเป็นเรื่องของยาบ้าเหมือนกันและก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น โดยที่ชาวบ้านเองก็ยังงงๆว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ เพราะว่าคนที่ ขนส่งนั้นคือยืมมือพระ ระดับเจ้าอาวาสเลยนะครับนั่งไปด้วยเพื่อที่จะเป็นการตบตาทางด้านเจ้าที่ครับ ในการขนถ่ายยาบ้าจากภาคเหนือนะครับเมื่อสักครู่นี้อยู่ที่หนองคายตอนนี้เราไปที่เชียงรายครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขณะว่าประชาชนเองก็ยังตะลึงครับพระครูเจ้าคณะตำบลด้วยของเชียงรายและก็พระลูกวัดจากพะเยานั่งรถขนยาบ้าครับ 4,800,000 เม็ดครับ โอ้โห โดยทางด้านมติชนโดยทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์ใช้คำว่าศรัทธาวัดทรายมูลตกตะลึงกันทั้งบางหลังตำรวจรวบพระครูเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลและก็พระลูกวัดในพะเยาครับมีเอี่ยวคำนั่งรถขนยาบ้าล็อตใหญ่ 4,800,000 เม็ด คารีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาทครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับทางด้านเจ้าที่ตำรวจชุดจับกุมจากกองบัญชาการนครหลวงเขาเรียกว่าบชน.นะฮะ ได้มีการขยายผลกรณีที่มีการจับกุมพระครู เมธปริยัติกิจนะครับหรือว่าณัฐภูมินทร์หรือมีบุญกันติมูลนะครับอายุ38ปีเป็นเจ้าอาวาสวัดทรายมูลหมู่23ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายและก็เป็นเจ้าคณะตำบลแม่ข้าวต้มด้วย พร้อมพวกครับที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทครับพร้อมของกลางนี่เป็นยาบ้า 4,800,000 เม็ด โดยทางด้านตำรวจเองก็ได้เข้าไปตรวจสอบบริเวณวัดและก็กุฏิซึ่งเป็นที่จำวัดของพระครูเมธปริยัติกิจดังกล่าวครับแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่ประการใดเพิ่มเติมนะครับทางด้านเจ้าที่จึงมีการประสานกับพระสงฆ์ภายในวัดและก็ชาวบ้านเพื่อสอบถามข้อมูลแต่ปรากฏว่าทุกคนตกตะลึงกับเรื่องราวที่ได้รับรู้จากตำรวจครับ ไอ้ยักษ์นะครับ ตกตะลึงครับ นะฮะคือไม่รู้ระแคะระคายมาก่อนครับ ไม่รู้ว่าเจ้าอาวาสไปค้ายาครับเป็นระดับเจ้าคณะตำบลด้วย ศรัทธาวัดทรายมูลบางส่วนระบุว่าที่ผ่านมานี้เจ้าอาวาสก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าคณะตำบลด้วยคุณพร ก็ไม่เคยนะไม่เคยปรากฏพิรุธว่าจะไปกระทำผิดกฎหมายถึงขั้นขนยาเสพติดเลยนะ เคยอ่านแต่ข่าวฟังแต่วิทยุดูรายการทีวีเสียดายที่เชียงรายไม่ได้ฟังรายการนพพรคุยข่าวนะครับ แต่ก็ติดตามข้อมูลผ่านสื่ออื่นๆนะครับ ก็เห็นท่านยึดปฏิบัติทางด้านศาสนกิจมาดีโดยตลอดอย่างต่อเนื่องเลยและก็ยังร่วมกันกับทางด้านชาวบ้านทำพิธีกรรมทางศาสนาและก็อื่นๆก่อนที่เกิดเหตุได้แจ้งกับเจ้าชาวบ้านคือก่อนจะเกิดเหตุในทางท่านเจ้าวาดก็แจ้งกับชาวบ้านบอกว่าอาตมาจะออกไปทำธุระนอกพื้นที่ชั่วคราวหน่อยนะโยมนะ และเมื่อทราบข่าวอีกทีครับ บอกว่ามีการขนยาเสพติดที่จังหวัดชัยนาท แล้วก็โดนจับครับ เบื้องต้นเบื้องกลางแล้วก็เบื้องปลายนี้ทางวัดก็จะเก็บหม้อแหกแต่กระโปนะครับที่เป็นของอดีตท่านเจ้าวาดนี่ออกไปก่อนแล้วก็ยังไม่มีการแต่งตั้งรักษาการเจ้าวาดแทนนะครับเพราะว่าต้องรอให้ทางคณะสงฆ์ได้มีการประชุมพิจารณาในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งผู้ที่จะพิจารณาก็คือท่านเจ้าคณะจังหวัดแหละครับก็ต้องพิจารณาว่าจะแต่งตั้งใครเป็น1คือตำแหน่งเจ้าอาวาส2คือเจ้าคณะตำบลด้วยเพราะว่าท่านดำรงตำแหน่งถึง2อย่างทั้งเจ้าคณะตำบลและก็เจ้าอาวาสด้วยครับนี่ฮะ ทีนี้การจับกุมพระสงฆ์ที่นั่งไปกับรถขนยาเสพติดครั้งนี้ครับมีขึ้นหลังจากที่ตำรวจทางด้านบชน.นครบาลสืบทราบว่ามีขบวนการค้ายาเสพติดจากภาคเหนือครับจะมีการขนยาบ้าไปส่งที่ภาคกลางโดยจะมีพระภิกษุนั่งไปกับรถเพื่อเป็นการอำพรางเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าที่ที่ตรวจค้นครับ เป็นการตบตานะฮะ จึงมีการทำการสะกดรอยจนกระทั่งเวลา20จนกระทั่งวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับทางด้านเจ้าที่ตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัย2คันไปจอดพักอาศัยอยู่ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาทจึงเข้าไปตรวจค้นครับโดย พบพระครู สุมีปริยัติกิจครับและก็พระมหาศิลป์สุเมธหรือว่าป๊อกแสนวุฒิโชติซึ่งเป็นก็พระลูกวัดในจังหวัดพะเยาครับอายุ30ปีและก็นายพานุวิทย์หรือว่าอั๋นอายุ26ปีนายพิชัยหรือว่าชัยอายุ44ปีนายสำเริงหรือว่าหนุ่มอายุ44ปีพร้อมของกลางยาบ้าที่กล่าวไปแล้วครับและก็ยังมีอาวุธปืนด้วยนะ.45ยี่ห้อโคร1กระบอกแล้วก็กระสุนปืน.45 14นัดครับ และก็มีโทรศัพท์มือถืออีก11เครื่องบ้าวิครับโทรศัพท์มือถือครับ11เครื่อง จึงมีการแจ้งข้อหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้าไว้ครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ และก็มีอาวุธปืนและก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็มีการพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านวัดที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตก็เจอไปหลายดอกเลยครับผมหลายกระทง และก็ที่สำคัญคือเป็นพระด้วยครับ ชาวบ้านเองก็ไม่รู้ระแคะระคายมาก่อน ว่าจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับก็ยังตกตะลึงอยู่นะครับเป็นไปได้ยังไงเจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาสนะครับปรากฏว่าไปอยู่ในขบวนการค้ายาเสพติดครับ จริงๆแล้วพระเองก็จะว่าไปนะครับเท่าที่ผมมีโอกาสได้พูดคุย ด้วยกับพระนี่ฮะที่ภาคเหนือนี่ผมไปจังหวัดน่านมาล่าสุดนี้ก็มีโอกาสได้ไปกราบไหว้ พระรูปหนึ่งท่านเองก็เล่านะฮะทุกวันนี้คนบวชพระมีน้อยมากโยมเหมือนกันฮะโยม อาตมานี้บวชตั้งแต่อายุ14ปีเลยตอนนี้ก็29ปีละ จนได้เป็นเจ้าวาดอายุ29ปีนี้เป็นเจ้าวาดแล้วนะครับ และก็เป็น ได้รับการตราตั้งด้วยคือเป็นเจ้าวาดที่มีการตราตั้งด้วย แล้วก็ที่ผ่านๆมานี้ท่านก็เล่าให้ฟังว่าคือเจ้าอาวาสบางรูปก็อยู่ได้ไม่นาน คือขัดกับชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านต้องการให้ เจ้าวาด วางตัวอย่างหนึ่งแต่ว่าเจ้าวาดวางตัวอีกแบบหนึ่งก็เลย ไม่ตรงกันก็เลยอยู่ไม่ได้ครับ แล้วก็เวลาที่อยู่ไม่ได้ก็จะไปต่อว่าต่อขานว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือนะครับ ซึ่งท่านเองก็เล่าให้ฟังว่า เจ้าวาดที่อยู่ไม่ได้นี่เพราะอะไรนะครับนะฮะบวชมาแล้วนี่มาแสวงหาลาภสักการะนะครับแสวงหาเงินทอง แสวงหา ยศสรรเสริญแบบนี้ครับ ทีนี้ก็ บางรูปนี่ก็ ชาวบ้านก็รับไม่ได้แบบนี้ครับในขณะเดียวกันตัวท่านเองก็เป็นเจ้าวาดในท่านบอกว่าท่านก็ วางตัวเหมือนกับเป็น รู้ความต้องการของชาวบ้านว่าตัวเองเป็นคนในพื้นที่ในหมู่บ้านนี้ก็รู้ว่าชาวบ้านต้องการอะไรเขาอยากให้เราทำอะไรที่อะไรก็ช่วยได้เราก็ต้องช่วยอย่างเช่นให้รดน้ำมนต์เอารดให้เจิมรดเอาเจิมนะครับแต่ว่าก็พาทำบุญนะครับและขณะเดียวกันก็ ไม่ไปรบกวนชาวบ้านอะไรมากมายนะครับออกบิณฑบาตก็ทำหน้าที่ปฏิบัติตามศาสนกิจของตนเองนะครับ นะฮะแล้วก็เชิญชวนเข้ามาร่วมทำบุญแต่ว่าก็ไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านมากมายชาวบ้านเมื่อเขามีศรัทธาเขาก็ คอยดูแลวัดเป็นอย่างดีครับแต่ บางรูปนี่ก็คือไปตั้งกติกาว่าชาวบ้านต้องนำเงินมาบริจาคครัวเรือนละกี่บาทกี่บาทอย่างนี้ครับชาวบ้านนี่ก็จะต่อต้านนี่ท่านเองก็เล่าให้ฟังนะครับและก็ขณะเดียวกันก็ยังเป็นพระหนุ่มอยู่นะฮะผมเองก็ถามสอบถามว่าแล้วท่านเจ้าวาดจะอยู่นานยาวนานกี่มากน้อยล่ะท่านว่าโอ้ ก็อยากอยู่ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าบวชมาตั้งแต่อายุ14ปีจนปัจจุบันนี้29ปีแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีพระนะฮะ มีเพียงแค่พระรูปเดียวนะครับแล้วก็มีเณรอยู่ด้วยกัน3รูป4รูปครับ นะฮะ บอกว่าเดี๋ยวนี้พระ มีน้อยมากนะครับ มีน้อยมาก แล้วก็คนที่บวชก็อยู่ได้ไม่นานก็ลาสิกขาไปครับ นี่ก็เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งของศาสนาเหมือนกันนะครับแล้วผมเองก็สังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมพระ ที่จังหวัดน่านนี่คือห่มสีเหลืองนะครับคล้ายๆกับอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดเป็นสีกลักนะครับท่านก็บอกว่าอ๋อที่โยมเห็นนี่ที่เป็นสบายสีแดงเป็นจีวรสีแดงนี่จะมีเพียงแค่บางจังหวัดในภาคเหนือที่ห่มอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่อื่นก็เป็นสีเหลืองแบบนี้แหละเหมือนกันครับท่านก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่นี่จะห่มจีวรสบงนี่สีแดงนะครับอย่างนี้เป็นต้นครับ ไปถึงท่านด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังจากการที่ไป เที่ยวมาที่จังหวัดภาคเหนือครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีความพร้อมมากทีเดียวมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนและก็เครื่องมือครบครันทันสมัยครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์นะครับแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยากว่าถึง 30% นอกจากนั้นก็ยังรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับและก็รวมไปถึงการรับติดตั้งระบบแก๊สทั้ง LPG และก็ CNG นะครับตรวจสภาพ และก็ออกใบรับรองการติดตั้งอย่างครบวงจรเลยครับไปที่นี่ฮะอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธพร้อมให้บริการ7วันเต็มครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยเขาก็จะบอกว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้จะต้องใช้สวมใส่เลนขนาดไหนสวมใส่และจึงจะสบายตาครับคอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าประสบการณ์ของช่างจะบอกได้ครับตัวเราก็ไปเลือกชนิดของเลนเป็นเลนกระจกเลน multi-coat นะครับราคาต่างกันคุณภาพก็ต่างกันแล้วก็รวมไปถึงการเลือกกรอบแว่นตาด้วยให้เหมาะสมกับรูปหน้าของเราเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับ มีข่าวฝากมาจากกรมทางหลวงนะครับทางด้านกรมทางหลวงเองก็แจ้งข่าวมาว่าขณะนี้กรมทางหลวงได้มีการก่อสร้างทางลอดต่างระดับ2ชั้นด้วยกัน2จุดนะครับที่สี่แยกดงอู่พึ่งและก็สี่แยกวนารมและตอนนี้ทั้ง2จุดก็มีการปิดสี่แยกเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งการก่อสร้างนี้ก็จะก่อสร้างยาวนานกว่า3ปีนะครับตอนนี้ความคืบหน้าก็มีความคืบหน้าเป็นระยะระยะไปครับ ทีนี้การปิดสี่แยกดังกล่าวนี้ทาง ผู้ ก่อสร้างเองครับก็มีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะระยะนะครับว่าจะต้องใช้ทางเบี่ยงทางเลี่ยงอย่างไรทางเลี่ยงคือเลี่ยงเข้าหมู่บ้านเข้าท่าบ่อเข้าดำพระเข้าขามใหญ่ทางเบี่ยงคือเบี่ยงออกซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นครับและเขามีการปักป้ายแจ้งเป็นระยะด้วยท่านจะไปยโสไปอำนาจไปศรีสะเกษนะครับจะต้องใช้เส้นทางไหนจึงมั่นใจได้ว่าสบายใจได้ว่าไปมาสะดวกครับผมเองก็ทดลองขับนะฮะตรวจสอบเส้นทางแล้วก็ยอมรับว่าสะดวกจริงๆครับไม่มีปัญหาแต่ประการใดแต่ก็อาจจะมีคนที่อยู่ตามอำเภอต่างจังหวัดอาจจะยังสับสนนะครับเขาก็มีการแจ้งป้ายเป็นระยะระยะไปเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่ฟังรายการนี้ครับก็อย่าลืมครับนะฮะช่วยแจ้งพี่น้องป้องปายที่เรารู้จักด้วยว่าการใช้บริการต้องทำอย่างไรบ้างแต่ก็มั่นใจว่าได้รับความสะดวกรวดเร็วครับ